ครับอรุณสวัสน,นะครับก็เพิ่งตื่นนะครับตื่นมาเจ็บคอมากเลยเดี๋ยวจะทําต้มเนื้อเผื่อจะช่วยหายเจ็บคอขึ้นนะครับเป็นอากาศมาแ,แห้งๆนะครับ Hello everyone I just woke up and I have a sore throat so I'm going to cook a beef soup so I when I eat soup maybe like hot soup is my good for my sore throat okay let's start cooking but this video will be not so long วิดีโอนี้ก็จะไม่ยาวม,มากนะครับ อย่างสลืมสลืออยู่โอเคเริ่มทำกันเลยครับ let's start ครับก็ต้มน้ำนะครับ boiling water ครับก็เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ I'm already prepared the i n g r e d i e n t the i n g r e d i e n t that I have today is uh, coriander root รากผักชีนะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ lemon grass and c a f v er l a m e l e a v e s and coriander and chili and the beef <laughs> okay let's start cooking ครับเตรียมนี้นะครับ prepare the beef น้ำก็เดือดแล้วนะครับใส่คานอไปหนึ่งก้อนนะครับพุทวันชิคเก้นสต็อกนะครับ Now we gonna put the coriander root ใสร่รากผักชีนะครับตะไกกรคร้ใบมะกรูดเ e ม o นกราสแ and ์ค f f ฟอเรลลามลิฟสเตรียมเนื้อนะครับพร t เพ b e บฟ คับได้เวลาใส่เนื้อแล้วนะครับ Time to put the beef in <Sure. S 1> อย่าคนจนกว่ามันจะสุกนะครับด t น r เต t i l i t s c o o k e d ครับก็ใส่เกลือนะครับ Put พูด e s a ซ t เวลาเนื้อสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใสพ่พริกที่ตำลงไปนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับ when the beef cooks so I gonna put the chili in the chili that I p o u r d แล้วก็น,น้ำปลานะครับเป็นซ i s ฟิ a ซอส makes smell nice มะนาวเอาไ้ใส่ตอนตักมากินนะครับแล้วปรุงเป็นจานจานนะครับ So I put the l a m e when I want to eat. So I pour it into the bowl and then I put some l a m e in and then I eat. L I m e, L-I-M-E lamb, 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 l a m lamb. So I hear this word I cannot pronounce. It. I cannot. <c oughs> okay ครับ let's do the next step. s t e นะครับ ครับวันนี้ไม่ได้ถอดเสื้อทางกับข้าวนะครับ today no s h i t let chef just shirt on chef o อเคเอาโชยุกายเล็กๆให้ดูนึ okay, ่โอเค that's it let's continue cooking มาทำกับข้าวกันต่อดีกว่าโอเคครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ last step put the coriander ใส่ผักชีลงไปนะครับ ผมชอบผักชีผมได้ใส่เยอะ I like it so I put it. All right. ที่นี่นะครับ,รบเสร็จเรียบร้อยนะครับ Already f i n i s h ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือบ,บีบมะนาวนะครับ Already finished so I'm gonna eat now before it, you have to put the lime like this Hmm. This perfect okay กอนาโกอิท now ไปกินข้าวก่อนนะครับครับก yeah. ็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ so I, gonna go, anyway, bye bye. Cioè, wow. so I gonna go eat now see you guys next video Bye bye